นะคะใครมีป้ายไฟชูป้ายไฟเลยค่ะ ใครมีเสียงกรี๊ดเตรียมเสียงกรี๊ดนะคะ เพลงช้าก็เต้นได้ค่ะ ไปพบกับพระเอกของเราเลยค่ะ
เผื่อว่ายังไม่เคยเจอกันนะ วันนี้มาร้องแบบสนุกสนุกเชื่อว่าร้องได้เพราะดูละครทอฝันกับมาวินใช่ไหมครับร้องได้ใช่ไหมฮะแน่นอนครับช่วยกันร้องตามนะ โอ้ ในบางเวลาแค่เธอจะหันมา หันมามองที่ฉัน รู้ไหมฉันรออยู่ดูเหมือนเนิ่นนานสบตากันมันก็มีความหมาย ส่งไม่ต่อเลย เธอเพียงคนเดียวเปลี่ยนแปลงความมืดมน ให้เป็นความสดใส รู้ไหมว่าบางสิ่ง ขออนุญาตนะฮะเราร้องคู่กันได้แน่นอน เสียงนั้นบอกกับเธออย่างนี้ เป็นไงล่ะ ลาลาลาร้องด้วยกันทุกคนมา ลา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  ลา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  ขอเพียงเธอได้จดจำไว้ แม้ได้ยินเมื่อไร รู้ไหมว่าเป็นเพลงของเธอ ขอบคุณครับ ร้องดังๆนะดังที่สุดเลย มันคือเพลง ดังจริงดังจริง คือความจริงใจที่ให้กัน ลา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  วู้เอายกมือขึ้นสูงสูง ร้องไปด้วยร้องไปด้วย ขอบคุณฮะ ขอบคุณครับ นานสักเพียงใด ท่วงทำนองในหัวใจ ก็ยังเป็น อย่างนั้น ให้รู้ไว้ว่าทุกวัน ยังรักเธออยู่เสมอ ลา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  ลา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  ขอเพียงเธอได้จดจำไว้ แม้ได้ยินเมื่อไร รู้ไว้ว่าเป็นเพลงของเธอ สุดยอดดังได้มาเลย ฟังนะฮะร้องได้จริงป่ะ มีเสียงมา ดีมากครับขอบคุณครับ เอาละฮะ อย่างที่รู้ วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียว เอาเงียบ อย่าทำหน้าตกใจกันนะนี่ให้คนหนึ่งของเรานี่มาแล้วครับ
สวัสดีครับ ลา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 
วันนี้พี่มาร้องเพลงนี้เหรอ
ลาใช่
ไม่ใช่ดิพี่มีซิงเกิลล่าสุดซิงเกิลใหม่ของพี่นะ
เพลงนี้ครับเป็นเพลงล่าสุดของผมนะครับไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนนะครับปีกว่าแล้วมีอยู่เพลงเดียวเลยนะ
โอ้โห ถูกต้องครับ
เกือบรอแล้วเกือบรอแล้ว
สัตว์ชงไม่ใหญ่เลยแล้วไม่ตัดตัวอย่างนั้นแหละ ขอมอบเวทีนี้กับพี่เต้ครับขอเสียงปรบมือดังๆนะ
ครับ
เอาล่ะ
ด้วยมือของเธอครับ อะไรนะ ไม่ใช่เพลงนี้ นี่เพลงนี้ เย้ไม่ได้ร้องนานแล้ว ช่วยนะช่วยนะ ฉันคือคนที่หลงทางกลางพายุรุนแรงและฟ้ามนใจที่หนาวสั่น ท่ามกลางฝนกระหน่ำ เรานุกได้เรานุกได้ ได้เพียงมองผ่านน้ำตาอยู่ใต้ฟ้าที่ดูเป็นสีดำไม่เห็นแสงใด ส่งทางให้ฉันลายใหญ่ลายใหญ่ก้าวไป แล้วเธอก็มาทำให้เมฆหมอกจางหายเพราะเธอเข้ามา เป็นความหมายของหัวใจดวงหนึ่งที่มันเกือบแหลกสลาย ร้องได้ไหม เพราะเธอเธอคนเดียวมาเปลี่ยนให้ใจมีความหวัง เธอคนเดียวมาปลดปล่อยฉันจากความรักคนหนึ่ง ให้ยืนได้อีกครั้ง ด้วยรักเธอของเธอ เธอคนเดียวมาปลอบโยนใจที่อ่อนล้า เธอมาเป็นดัง ทุกสิ่งฉันก้าวผ่านไป โอ้โหฟังนะครับ สุดยอดสุดยอดมาก น้องคนนี้หน้าตาดีมากๆครับผม สุดยอดมาก ตามพี่มานานแล้วใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ <laughs> ร้องได้ช่วยกันดังๆหน่อยได้ไหมแล้วเธอก็มาทำ ให้เมฆหมอกจางหาย เพราะเธอเข้ามา เป็นความหมาย หัวใจดวงหนึ่งที่มันเกือบแหลกสลาย เพราะเธอคนเดียวมาเปลี่ยนให้ใจมีความหวัง เธอคนเดียวมาปลดปล่อยฉันจากความรักคนหนึ่งถ่ายคลิปอยู่ให้ยืนได้อีกครั้งรู้งานรู้งาน ด้วยรักแท้ของเธอ เธอคนเดียวมาบอกหัวใจที่อ่อนล้า เธอมาเป็นดังฟ้าที่สดใสทุกสิ่งฉันก็ผ่านไป ด้วยมือของเธอ เพราะเธอที่ทำให้ใจมีความหวัง เพราะเธอที่ทำให้ฉันยืนได้อีกครั้ง เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ด้วยมือของเธอ ด้วยมือของเธอนะครับขอบคุณด้วยที่ช่วยกันร้องนะฮะขอบคุณมากๆที่ร้องกันได้นะครับขอบคุณด้วยขอบคุณ เซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าจะร้องได้กันเกือบทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมก็ทอฝันกับมาวินเนาะวันอาทิตย์นี้ก็ขอเชิญคุณหนูมาวินหน่อยอยู่ไหน มาวินมาวินมาวิน
เป็นเรื่องซ่อนแอบพอได้เลย มาแล้ว
อ๋อมาแล้วเหรอ
ครับผมเดินมาไม่ได้มาวินด้วย
ก็วันอาทิตย์นี้เป็นตอนอวตารแล้วนะครับ
ครับ อวสาน
มุกนี้เล่นตั้งแต่อยู่บนตึก
เหตุการณ์ที่เตรียมไว้ก่อนนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เตรียมมาก่อน
ครับ อวสานแล้วนะครับ
อวสานแล้วนะครับ
มาวินก็จะได้กับน็อตเป็นปกตินะฮะ
กวีก็จะได้กับแบงค์เป็นปกติ
ว้าย
นี่มันเรื่องอะไร ทอฝันกับมาวิน ต้องติดตามนะฮะมีคนถามมาเยอะว่าตอนจบจะเหมือนอันที่แล้วหรือเปล่า
ครับผม ยังไงอ่ะอันที่แล้วเป็นไง
อยากรู้
อันที่แล้วเป็นแบบไหนครับ มาวินตาย
ใครบอก
หรอ
ต้องดูครับแน่
ต้องดู
ชงให้ทุกคนอยากรู้
ต้องดู วันอาทิตย์นี้เราก็จะรู้บทสรุปของ อ๋อ จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นไมเกรนนะฮะเนื้องอกในสมองครับผม
พูดให้ซอฟต์เฉยๆแต่ว่าต้องดูนะฮะภาคนี้ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงต้องบอกครับผม
เพื่อซ้อมเพื่อซ้อม มีครับ ก็เอาให้มันเข้าใจง่ายกว่าภาคที่แล้วนิดนึงใช่
ใช่ฮะแล้วก็กวีหล่อกว่าภาคที่แล้วครับ
โถ ว้า ว้า มาวินก็หลอกกว่าภาคที่แล้วครับผม เกลียดกันที่เตรียมเกลียดมากๆ ให้มันได้อย่างนี้ไอ้น้อง
เอาละมาถึงตอนนี้แล้วครับมีเพลงหนึ่งครับเป็นเพลงประกอบละครทอฝันมาวินเหมือนกัน
ครับผม ครับ เย้
รู้ไหมชื่อว่า
อยากบอ
เสียงเบาไป
กว่ารั
อยากบอก
ก
อยากบอกเอาไว้ อยากบอกเอาไว้
เขาร้องเพลงได้แม้วันคืน
มาวินอยู่นี่ร้องเพลงอะไร มา
ครับผม
ฟังกันครับวันนี้ก็ได้ featuring กับพี่เต้ด้วยนี่
เดี๋ยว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 นะคิดไปไหนเนี่ย
ผมไม่คิดอะไรหรอกพี่เต้ละคิด
ถ้าเกิดว่าตอบว่าคิดเหมือนพี่เต้นี่โอ้โห
ล้อเล่น เอาละครับมีเพลงนี้นะรักเธอเหลือเกินถ้าร้องได้ช่วยกันร้องตาม
ช่วยกันร้องดังๆนะครับเพลงนี้รักเธอเหลือเกินครับผม
ไปฟังกันเลยครับ Music ทีนี้ต้องโบกไม้โบกมือตามนิดนึงครับ เดี๋ยวมาดูไม่อิน ร้องได้ไหมฮะ
จากนาทีนี้ไป อาจเป็นเพียงไม่นาน ก็อาจมีเวลานั้น ที่ฉันต้องไป จากเธอ ไม่เจออีกแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
สนใจ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ใจฉันมี
เราเล่นเป็นมุกเล่นเป็นมุก
ก็อาจจะเคยพูดไป
สุดยอด
โอเคได้แล้วได้แล้ว ก็อยากจดจำเอาไว้
ได้
ใช่ไหม พรุ่งนี้จะเป็น อย่างไร ก็อยากให้เธอรู้ อยากบอกเอาไว้ ให้เธอรับรู้ว่าใจ รักเธอ เหลือเกินจะอยากไปไหน อยากอยู่ข้างๆตัวเธอยังหายใจอยู่ อยากดูภาพของเธอ เพื่อเก็บเอาไว้ อยากรักเธอนาน
อ้าวร้องผิดได้ไงล่ะ
ๆก็อยาก ไม่นาน อ๋อผมร้องเหรอ และเก็บเป็นความซึ้งใจ อยากจับมือเธอไว้ หวั่นไหวหัวใจ เหลือเกินไม่อยากจะจากไป มาอยากบอกเอาไว้
นี่เหมือนในฉากเลย
ให้เธอรับรู้ว่าใจ
สงสารกวี
รักเธอ เหลือเกินไม่อยากไปไหน อยากอยู่ข้างๆตัวเธอ หายใจอยู่ อยากดูภาพของเธอ เพื่อเก็บเอาไว้ อยากรักเธอต่อไป
คนสุดท้ายแล้ว
อยากบอกเอาไว้ ให้เธอรับรู้ว่าใจ รักเธอ เหลือเกินไม่อยากไปไหน อยากอยู่ข้างๆตัวเธอยังหายใจอยู่ อยากดูภาพของเธอ เพื่อเก็บเอาไว้ อยากรักเธอต่อไป นาน
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
ก็ตามนั้นนะครับร้องเพลงของน้องนะฮะ
ฮะตามนั้นเลยครับ
<laughs> นะครับก็พยายามนะครับไม่เคยร้องเพลงนี้เลยวันนี้
นี่พี่เต้เขาฝึกฝนนะ
ใช่ใช่ก็ซ้อมเต็มที่เหมือนกัน
ใช่ไป เราเพิ่งมาคิดกันว่าเราอยากจะ
ใช่
ใช่ไหม
ให้แบบว่าเป็นเพลงที่
ค่ะ
เราไปถึงที่ไหนฮะ
เซอร์ไพรส์ถูกต้องครับผม
เขาค้อค่ะ ไปพักเขาค้อหนึ่งคืน
อืม
ไปพักของเขาไปของเขาหนึ่งคืนไหมฮะ
ครับผม
ไปไหมฮะของเขาหนึ่งคืน
นะครับก็
กลางวันอยู่กับกั้งกลางคืนอยู่กับพี่เต้ครับ แล้วกลางวันก็
ก็คือเราไป Let's Party กันเลยนะครับผม
แหมเร็วจริงๆเรื่องแบบนี้นะฮะ
นะครับก็ฝากด้วยนะครับ